สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผม เดชากรนะครับ กับรายการสรุปข่าว สถานการณ์ราคาทองคำวันนี้ครับ ประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราผ่าน ช่วงพฤษภาคมมาแล้วนะครับ ที่มีวันหยุดเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย หลายท่านที่ซื้อขายทองคำแท่งกับร้านทองใกล้บ้านอยู่ ซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์นะครับ กับร้านทองที่เขาเปิดอยู่เนี่ยก็ ก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าสับสนแล้วฮะ เพราะน่าจะ ผ่าน วันแรงงาน นะครับ วันฉัตรมงคล แล้วก็วันวิสาขะมาเรียบร้อยแล้วฮะ นะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีด้วยนะครับ เพราะจริงๆเนี่ย ถ้าเอาสรุปรวบความเลยเนี่ยฮะ วันนี้เนี่ยนะครับ จากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ต้องบอกว่าทรงตัวนะครับ มันก็เท่ากับที่คาดการณ์ นะครับ แต่ราคาทองเนี่ยอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาค่อนข้างถูกทีเดียวครับ ฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไป นะครับ เมื่อวานนะครับ ราคาทองสมาคมเนี่ยนะครับ มีประกาศนะฮะ ก็ประกาศไปทั้งหมด สาม ครั้ง นะครับ ครั้งที่ถูกที่สุดเนี่ยนะครับ ช่วงประมาณสัก สิบโมงฮะ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทครับ ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก ตอนนั้นราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ครับ ในขณะที่ราคาปิดครั้งที่สามเนี่ยเป็นราคาสุดท้ายที่ราคาสม- สมาคมประกาศ นะครับ ก็เข้ากับที่ครั้งแรกครับ ทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทครับ รับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ในขณะที่ทองรูปพรรณ ขายออกบาทละ สองหมื่น นะครับ หกพัน หกร้อย บาท นะครับ รับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ต้องบอกว่าทรงตัว แต่หลังจากนั้นครับ พอ พอเหมือนกับบ้านเราปิดนะครับ ด้วยราคาของสมาคมเนี่ย ห้าโมงกว่านี่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็เข้าสู่ช่วงค่ำครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ฟังครับ นะฮะ ก็เป็นตลาดที่ทางฝั่งนะครับ ยุโรป ทางฝั่งสหรัฐเขาเปิดต่อ ซึ่งแน่นอนฮะ ตลาดทองคำเนี่ยนะครับ อย่างที่เรียนทุกครั้งนะครับ โดยเฉพาะช่วงเช้าที่เป็นพอดแคสต์เนี่ยอาจจะเป็นไฟล์เสียงอย่างเดียวนะ ก็ต้องพยายามพูดช้าๆ ชัดๆ นะครับ ให้เข้าใจ นะครับ เพราะว่าบางท่านตอน ตอนหลังจากนี้เนี่ยอาจจะไม่มีเวลารับชมกัน เพราะจะมีวิดีโอวิเคราะห์ต่อนะครับ ครับ ถ้า ถ้าสมมุติหาไม่เจอกด Subscribe ไว้นิดนึง เดี๋ยวเขาแจ้งเตือนอัตโนมัติเนี่ย ต้องมาดูมุมขวาเนี่ย ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมี วงกลมเล็กๆแดงๆเนี่ย เวลาคลิปใหม่ ที่ผมอัดไว้เนี่ยนะครับ วิเคราะห์ไว้เนี่ย ก็จะแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับ ทีนี้พอช่วงกลางคืนเนี่ย ตัวเลขนะครับ ตัวเลข เศรษฐกิจของสหรัฐประกาศ ซึ่งแน่นอนนะปัจจัยหลักนะครับที่ยังกดดันตลาดอยู่ ก็คือเจ้าตัวไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจ้าละหวั่นนะครับหรือว่า น่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวนะครับกับข่าวเนี่ยบริษัท Gilead นะครับซึ่งเป็นบริษัทเนี่ยที่คิดค้นวัคซีน Remdesivir ได้ นะครับแล้วหุ้นก็ขึ้นบันเทิงเลยฮะ พูดภาษาง่ายๆก็ขึ้นแรงมากนะทุกคนอยากจะเข้าไปลงทุนด้วย นะครับแต่เนื้อข่าวเราก็คุยกันแล้วนะครับว่าผลรายงาน ออกมาเนี่ยการทดสอบเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาการดีขึ้น นะมันแค่นั้นจริงๆแม้จะมีข่าวสหรัฐนะ President Trump แกอนุมัติเป็นยาฉุกเฉิน แล้วตอนนี้ นะครับ แต่ก็ยังไม่ให้คือตลาดก็เข้าใจ นะครับคือหมายถึงว่าตลาดคือเป็นตลาดเก็งกำไรคือไปก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ซื้อกันก่อนไล่กันไปก่อนไล่หุ้นกันไปก่อน พอถึงจุดๆหนึ่งก็ขายออกมา แน่นอนอาทิตย์ที่แล้วดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็มีทะลุ สองหมื่นสี่พัน จุดขึ้นไป สองหมื่นสี่พันห้าร้อย จุดด้วยไปเหมือนทำท่าจะดี แต่ก็เจอแรงเทขายนะครับเพราะพื้นฐานความเป็นจริงยอดผู้ติดเชื้อยังคงสูงขึ้นทุกวัน ล่าสุดครับ สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน รายแล้วฮะตัวเลขกลมๆครับคุณผู้ฟัง ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยวันนี้วันพฤหัสนะเผลอๆยังติดกันเยอะเนี่ยเฉียดสี่ล้านเอาได้นะวันอาทิตย์เนี่ยครับ อาทิตย์ละล้านอาทิตย์ละล้านเพราะยังแพร่ระบาดและติดอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับ ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุด สองหมื่นหกพัน ประทานโทษครับ สองแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน หายแล้ว หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย อันดับหนึ่งยังคงเป็นสหรัฐครับ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น รายฮะ เสียชีวิตก็ เจ็ดหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ราย นะครับก็ต้องถือว่ามากที่สุด และเมื่อวานนะที่เป็นประเด็นกันต่อเลยนะครับก็คืออังกฤษนะ นะครับ ที่ตอนนี้นะครับมียอดผู้เสียชีวิตแซงหน้าเพื่อนร่วมชาติในกลุ่มยุโรปไปหมดแล้ว คือเสียชีวิตทะลุ สามหมื่น รายแล้วครับเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาเลยนะยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะทะลุ สองแสน มาแล้ว สองแสนหนึ่งพัน รายยอดผู้ติดเชื้อล่าสุด นะครับแล้วสิงคโปร์ในบ้านเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยยืนสิบแปดมาหลายวันนะเมื่อวานมีเพิ่มสองรายครับ และยังติดเชื้อเนี่ยทะลุนะครับหรือเกินห้าร้อยรายต่อวันเนี่ยเมื่อวานสิงคโปร์เจอไป เจ็ดร้อยแปดสิบแปดรายครับ และยอดผู้ติดเชื้อสรุปล่าสุดเนี่ยนะฮะ เกิน สองหมื่น รายเรียบร้อยแล้วครับสิงคโปร์ยังต่อเนื่องฮะ นะครับเนี่ยบ้านเรายังถือว่าโชคดีนะครับพยายามฟังคุณหมอทุกวันนะครับพยายามดูนะฮะปฏิบัติตามอะไรไว้เนี่ยครับเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งรายเอง นะครับแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งรายเนี่ยตอนนี้ห้าสิบห้าราย นะครับก็ต้องช่วยกันครับคนละไม้คนละมือนะครับคุณหมอให้เราปฏิบัติตามยังไงเนี่ยล่ะเราก็ต้องช่วยกันนะครับออกจากบ้านใส่หน้ากาก พกเจลพกแอลกอฮอล์กันนะครับเราก็ป้องกันไว้ก่อน นะครับต้องไม่ลืมนะฮะนะครับต้องไม่ลืมนะครับเข้าที่สาธารณะเนี่ยเข้าที่สาธารณะเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติตามตามกฎเกณฑ์เนี่ยอย่าง บี ที เอส เนี่ยเนี่ยพอเป็นข่าว ว่าคนเนี่ยตอนนี้นะครับแออัดนะครับในรถเนี่ย ก็มีการจัดระเบียบแล้วฮะ ถึงขั้นเตือนว่าให้ นะครับวางแผนล่วงหน้ากันด้วย ถ้าให้เดานะครับก็คงจำกัดคนเนี่ยที่จะขึ้นไปชานชาลาขึ้นรถไฟอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังนะครับคุณผู้ชมเองเนี่ยนะครับ ที่ฟังรายการอยู่แล้วจำเป็นนะครับต้องต้องต้องเอ่อใช้ บี ที เอส หรือขนส่งสาธารณะเนี่ย ต้องเผื่อเวลาเดินทางด้วย นะครับอีกข่าวหนึ่งเมื่อวานนะครับในบ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าห้าง ที่ติดแอร์จะกลับมาเปิดได้ แต่ยังไม่มีมติอันนี้ต้องต้องดูประกาศนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ตามข่าวคร่าวๆเนี่ยก็บอกว่าจะจำกัดให้เดินห้างเนี่ยซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรกันเนี่ยสักสองชั่วโมงฮะตามคิว นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะไปช้าเดินทางไกลๆหน่อยเนี่ยช้ากว่าเขาเนี่ยต้องรอที่เต็นท์ด้านนอกเนี่ยเป็นการจัดระเบียบกัน แต่ต้องดูหลังจากนี้ครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับในในในพื้นที่อากาศเปิดอย่างเช่นตลาดสดเนี่ยก็ ก็เปิดกันแล้วและยังดูดีกว่าครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนเดิมฮะฟังประกาศนะครับจากคุณหมอแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าภาพรวมนะครับเกี่ยวกับตัวเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า อ่ะเราก็ต้องนึกไว้ก่อนฮะ ยาต้านไม่มียารักษายังไม่มานะครับเพราะฉะนั้นมันก็กดดันตลาดหลักคือตลาดหุ้น นะครับจะให้อะไรดีก็ตามตัวเลขเศรษฐกิจดีอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันก็ต้องเจอแรงเทขายเวลาหุ้นขึ้นมาทุกคนก็อยากขายเอาไว้ก่อนถือเงินสดก่อนอยากจะปรับพอร์ตก่อนอยากจะไปหมวดนะครับหรือ segment ที่เป็น healthcare healthcare เนี่ยภาษา บ้านๆเนี่ยนะครับก็คือ หุ้นกลุ่มสุขภาพโรงพยาบาล หรือบริษัทที่ผลิตหน้ากากอนามัยได้เนี่ยเขาพยายามทำอย่างนี้กัน เห็นไหมครับ ส่วนหุ้นกลุ่มที่แบบตอนนี้ติดเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือภาคบริการเนี่ย โรงแรม สายการบินเนี่ย ตอนนี้ก็ลง ลงกันหมดเลย นะครับ แล้ว แล้วก็แย่กันด้วย แย่มากนะฮะ แล้วทีนี้พอเศรษฐกิจไม่ดีเขาขายหุ้นใช่ไหมครับ ก็มีบางส่วนมาซื้อทอง เห็นไหมครับ ก็มาพักไว้ที่ทองก่อน ไม่ว่าราคาจะเป็นยังไง เราก็เห็นว่าแล้ว เอส พี ดี อาร์ กองทุน ที่ถือทองคำแท่งมากที่สุดในโลก นะครับ ก็ซื้อมาโดยตลอด แล้วปีนี้ซื้อมากที่สุดเนี่ยในรอบ สิบ ปีแล้ว ร้อยกว่าตันแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เกือบ สองร้อย ตันนะ ถ้าพูดตัวเลขคร่าวๆนะครับ เมื่อวานมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อย ขายออก หนึ่ง ตันนะครับ กองทุนเนี้ย หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ตันล่าสุดเนี่ย ตัวเลขกลมๆคุยง่ายๆนะครับ แต่เหนืออื่นใดนะครับ ผมเชื่อว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย พอเข้าช่วงค่ำเมื่อวานเราก็ได้เห็นแล้ว มีการประกาศนะครับ ผลปรากฏว่า ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยที่มันส่งกับผลกระทบต่อตลาดหุ้นที่ตลาดจับตาเลยนะครับ มีสองตัว นะครับ เอ ดี พี Non-Farm Employment Change ภาษาอังกฤษภาษาชาวบ้านเนี่ย ตัวเลขจ้างงานภาคเอกชน นะภาษาที่ทุกคนรู้กันคือตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตร ผมมาพูดใหม่ให้มันเข้าใจง่ายๆ เอ ดี พี คือสถาบันเอกชน เขาประกาศก่อนวันพุธนะครับ แต่วันศุกร์เนี่ยรัฐบาลสหรัฐจะประกาศอีกทีนึง ที่เอกชนเนี่ยมาสำรวจก่อนเนี่ยเขากลัวรัฐบาลเนี่ยให้ตัวเลขไม่จริง ซึ่งมันจะสะท้อนเศรษฐกิจไม่จริงออกมาอย่างเงี้ยครับ ลองภาพออกนะฮะ ผลปรากฏว่านะครับ เขาคาดการณ์ว่า จะมีนะครับการจ้างงานลดลงเนี่ย สองล้านห้าแสนตำแหน่ง ตัวเลขประกาศ สองล้าน ประธานโทษครับ ยี่สิบล้าน ห้าแสนตำแหน่ง พูดผิด นะครับ ประกาศออกมา ยี่สิบล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน ตำแหน่ง ตลาดตีความยังไงนะครับ ผมมองว่าสองมุมก็คือดีกว่าคาดนะ ก็ครึ่งครึ่งอ่ะ ดีกว่าคาดเนี่ย คาดไว้ตั้ง ยี่สิบล้านห้าแสน เห็นไหมครับ แต่ประกาศออกมา ยี่สิบล้านสองแสนสาม อย่างเงี้ย สองแสนสามหมื่นนะ ตัวเลขกลมๆนะ แต่มันจะดียังไงกับตลาดหุ้นนะ <laughs> คือจริงๆมันควรจะแย่ถูกไหม หายไปตั้ง ยี่สิบ ล้านตำแหน่งแล้วจะฟื้นเศรษฐกิจกันยังไง ซึ่งซึ่งตอนนี้สิ่งที่ควรจะพูดกันก็คือเงินที่เฟดพิมพ์ออกมาพอไหม ที่คลังสหรัฐไปกู้มาครับ และอย่างที่บอกครับ คุณพิมพ์เงินออกมา เขาพิมพ์เงินออกมาเนี่ย ไม่มีทองคำสำรอง แน่นอนฮะ เงินเฟ้อ เพียงแต่มันยังไม่ส่งผลตอนนี้ไง เนี่ยเศรษฐีบางคนกองทุนนะครับนักลงทุนรายใหญ่รายย่อยก็เห็นจุดนี้ก็เลยมาพักไว้ที่ทองก่อน ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แต่สถานการณ์โดยภาพรวมเห็นไหมครับเนี่ยมาพักไว้ที่ทองบางส่วนครับ ทีนี้ตัวเลขตัวนี้ถามว่าทำไมไม่ตอบรับเลยเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีอยู่สองสาเหตุคือหนึ่งนะครับเขาอาจจะไปดูรัฐบาลประกาศด้วยโอเคมันแย่แล้วแหละ นะครับก็ ผมว่าคืนนี้คืนพรุ่งนี้อาจจะมีการเริ่มแอบปรับพอร์ตกันแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ปรับกันเลยเนี่ยในพอร์ตหุ้นเนี่ยนะครับเพราะถ้าไม่ผัดปรับกันเลยไปไปเอาไปมารุมมาตุ้มวันศุกร์อย่างเดียวรับรองว่าแรงแน่นอนไม่ขาใดก็ขาหนึ่งถูกไหมครับไม่ว่าซื้อหรือขาย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีตัวเลขตอนประมาณสักสามทุ่มครึ่ง เขาเรียก crude oil inventory ภาษาชาวบ้านเนี่ยสต็อกน้ำมันนะครับคลังนะน้ำมันที่อยู่ในคลังยุทธศาสตร์ของสหรัฐเนี่ยมันประกาศออกมาเนี่ยมันน้อยลง พอมันน้อยลงเนี่ยนะครับพอมันน้อยลงเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวบวกเพราะถามว่าทำไมเขา นะครับจะใช้กลยุทธ์ซึ่งมีการประกาศออกมาแล้วว่าถ้าราคาอาสต็อกหายไปเขาจะไปซื้อ น้ำมันเข้าคลังยุทธศาสตร์ซะ เพื่อพยุงราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันมันเลยขึ้นมาไงสัก สองสาม วันนี้แต่เมื่อคืนก็อ่อนนะอ่อนลงหน่อย แต่ตัวนี้มันเป็นตัวบวกกับน้ำมันด้วยพอน้ำมันบวกนะ segment energy มันก็ตามมา ซึ่งบวกลบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นการซื้อขายเก็งกำไรอยู่แล้วหุ้นเนี่ย โดยปกติอยู่แล้วมัน rebound ขึ้นมาเยอะพอสมควร นะถ้าใครเป็นแฟนประจำเนี่ยเมื่อวานก็จะเห็นว่าจริงๆราคาน้ำมัน rebound มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลงไปติดลบไหม <laughs> ปรับตัวขึ้นมา เหมือนคนที่ติดดอยอยู่ตอนนี้ก็อยากออกอยากเปลี่ยนอะไรบ้างเงี้ยมันก็มีแรงซื้อขายอยู่ตลอดเวลาครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มไปนะครับเผ็ดๆเมื่อคืน นะครับส่วนคืนนี้นะครับถ้าพูดแบบว่าฟัง The Podcast เนี่ยอย่างคลิปเนี่ยถ้าถ้าท่านแบบว่า คลิปหลังจากนี้ไม่มีเวลา มาฟังต่ออย่างเงี้ย นะครับแล้วก็วันนี้ขอเรียนนิดนึงนะขอขอหยุด ความต่อเนื่องนิดนึงก็ขัดจังหวะนิดนึงว่าคลิปบ่ายวิเคราะห์เนี่ยจะไม่มีนะครับเพราะว่าพอดีผม ติดประชุม นะครับติดธุระนิดนึง นะครับแต่คลิปมีครบเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปวิเคราะห์เช้าที่จะตามมาหลังจากนี้ก็จะเป็นคลิปเดียว นะครับบวกกับพอดแคสต์ก็คือคลิปนี้ที่เป็นไฟล์เสียงก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้มีสองคลิปซึ่งโดยปกติทาง Channel จะมีสามคลิป นะครับรอบเช้าพูดกว้างๆหน่อย คนลงทุนในสัปดาห์ นะครับคลิปวิเคราะห์รอบบ่ายก็จะเป็นพูดลงทุนในวันตอนเย็นแล้วก็ไล่ไปถึงตอนค่ำส่วนทุกวันจันทร์ก็จะวิเคราะห์ภาพรวมนะครับในสองสัปดาห์ในเดือนหรือว่าในไตรมาสให้ นะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องของเรานะครับสมมุติว่า เดี๋ยวหลังจากนี้ไม่มีเวลาแล้ว เอาฟังเฉพาะตรงนี้แล้วรู้เรื่องเลยเนี่ยนะครับคืนนี้ต้องดูอะไร นะครับสำหรับท่านนะครับที่ลงทุนทองออนไลน์อยู่ นะครับแต่ก่อนอื่นนะแต่ก่อนอื่นนะครับผมผมแบ่งไปก่อนว่าอ่าสำหรับท่านที่สมมุติว่า เราเราท่านท่านอยู่เนี่ยซื้อขายทองคำแท่งกับร้านทองใกล้บ้าน เพราะฉะนั้นมีเวลาอยู่แค่ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งตามราคาสมาคมก็ปิดเนี่ย เอาไม่ชัวร์ก็สี่โมงครึ่งถูกไหมครับไปร้านทองหน่อยเอาให้ดีคือโทรไปถามก่อนปิดกี่โมง อย่างที่ได้เรียนไปฮะถ้าไปดูในคลิปวิเคราะห์เนี่ยราคาทองสมาคมย้อนหลังสัก สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาทองคำแท่งเนี่ย ราคาขายออกต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ ซึ่งเช้าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าให้เดาเนี่ยมันต้องไปดูที่ราคาทองโลกก่อน เขาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะ แล้วทองโลกที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันเป็นราคาที่เขาคำนวณมาที่ทองออนไลน์คือทองออนไลน์เขาจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเลยเนี่ย สองหมื่นหกพัน ถ้วน นะครับนี่ขายออกนะรับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ส่วนต่างเขาแก็บเนี่ยส่วนต่างนะครับรับซื้อคืนกับขายออกเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบก่อน ถ้าให้เดานะครับสมมุติว่าราคานิ่งๆไปจนถึงราคาสมาคมเปิดเนี่ย มีโอกาสสมาคมจะเปิดนะครับ สองหมื่นหกพัน เท่ากันหรืออาจจะลงมาหน่อยที่ สองหมื่น ห้าพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ทีนี้นะครับถ้าเทียบกับนะครับราคาที่ต่ำที่สุดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติประกาศราคานั้นเราก็อยู่ในใจแล้วว่าอ๋อที่ต่ำที่สุดเนี่ยในรอบ สองสาม อาทิตย์คือ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อก็ดูจับจังหวะกันดีๆนะครับจับจังหวะกันดีๆถามว่าวันนี้มีตัวเลขที่แบบว่ามีพอร์ตเล่นทองสักร้อยบาทนะครับผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับผมจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูก็คือคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ ซื้อเยอะไหมก็ยังไม่ต้องเยอะนะครับเพราะถามว่าทำไมช่วงนี้ sideway นะครับมันมี sideway อยู่สองจุดนะ sideway คือราคาไม่ไหวไม่ไปไหนวิ่งในกรอบ ส่วนต่างเนี่ยประมาณสัก สองสามร้อย อย่างเงี้ย แน่นอนนะที่ spot เนี่ยหนึ่ง spot ก็คือทองโลก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ยคือแนวรับแรกก็คือจุดซื้อของทองโลกแรกๆแต่บ้านเราเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยตอนนี้มันอ่อนสามสิบบาทสี่สิบสตางค์สามสิบสองบาทสี่สิบสตางค์เนี่ย ควรจะได้ราคาแถวๆสัก สองหมื่นห้าพันแปดร้อย สำหรับนะสำหรับคนที่ซื้อขายทองแท่ง นะครับกับสมาคมอยู่ หรือ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ยอ่าโอเคได้สักสักถ้ามีทุนเล่นทองสิบบาทพูดง่ายๆดีกว่า ก็ซื้อสักสองบาท ก็ได้ นะครับหรือนะครับถ้าตัวเลขกลมๆมือมีทุนร้อยบาทก็ซื้อยี่สิบบาทนะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ได้ เพราะมีโอกาสที่จะลงมาอีก ส่วนทองออนไลน์ยังเป็นจุดเดิมที่เคยคุยกันในคลิปวิเคราะห์นะครับ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถูกไหมครับบวกลบ นะครับแล้วก็เป็นจุดที่ซื้อกันมาแล้วก็พาขึ้นไปขายเหนือ สองหมื่นหกพัน ได้นะครับในรอบสัก สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะเห็นภาพ แต่ถ้านะครับเอาไว้ชัวร์เอาไว้ชัดแล้วได้เห็นภาพเลยก็ต้องคลิปวิเคราะห์นะครับแต่ว่าเผื่อไว้บางท่านติดธุระอะไรวันนี้ นะครับนี่คือภาพรวมถูกสุดเนี่ย สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ทองคำแท่งที่ซื้อขายกับร้านทองประกาศโดยสมาคมเนี่ยเราก็ทดไว้ในใจแล้ว แล้วตัวเลขประกาศกี่โมงอะไรยังไงเนี่ยครับคืนนี้เนี่ยเป็นตัวเลขสำคัญอยู่ตัวหนึ่งก็คือ unemployment claim แปลภาษาชาวบ้านพูดนะภาษาชาวบ้านนะครับ ยอดผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐ พูดภาษาชาวบ้านของชาวบ้านอีกเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราคือคนที่ จำนวนคนว่างงานน่ะที่ขอรับสวัสดิการว่างงานกับประกันสังคม คล้ายๆกับขอ ห้าพัน น่ะเหมือนลงทะเบียน ห้าพัน บาทเนี่ยคือคนว่างงานที่เขานับอยู่ในระบบอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวเลขตัวนี้สำคัญ เพราะนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ ผู้ตกงานสหรัฐเนี่ยตั้งแต่เกิดไวรัสมาในสามสิบล้านราย พอตกงานสามสิบล้านรายอย่างนี้ไม่มีการจ้างใหม่ด้วยมันจะเอาเศรษฐกิจอะไรไม่ดี นั้นที่ตลาดหุ้นขึ้นอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่ เฟดนะครับหรือธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยพิมพ์เงินออกมานะ ถูกไหมครับแล้วก็ให้ บริษัทนะครับเล็กกลางใหญ่กู้ยืมกันดอกเบี้ยต่ำ ก็ก็จริงๆอะเฟดก็คือเจ้าหนี้ก็คือเจ้าของบริษัทอะแทบจะเหมือนว่าแปรรูปไปเป็นรัฐบาลแล้วเอาตังค์มาจากไหนเอากระดาษนี่แหละเอาง่ายๆนี่แหละ ไม่ปล่อยให้ล้มล้มไม่ได้ ถ้าตลาดหุ้นพัง ฝั่งรัฐบาลก็คือพรรคพรรครีพับลิกัน แย่ นะครับแทบจะกลับขั้วกันเลยในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในพฤศจิกา แล้วตอนนี้เข้มข้นยังไงก็ไปดูคลิปเมื่อวานครับนะครับคลิปวิเคราะห์เมื่อวานเนี่ยชัดๆเลยที่ President Trump แกออกมาโวยเรื่อง Blue State แล้วผมอธิบายไปแล้วนะครับคือถ้าเอามาพูดอีกก็เหมือนเดิมมาเยินเยอะและยาวครับ นะเอาเอาใจความกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเหมือนว่าเวลารัฐบาลสหรัฐจะทำอะไรนักการเมืองฝั่งรัฐบาลสหรัฐจะทำอะไรเนี่ย action นะครับหรือการกระทำเนี่ยมันต้อง มีเขาเรียกว่าสารประโยชน์ไปถึง พื้นฐานการหาเสียง นะครับก็คือการเมืองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มอยู่ตลอดนะเกี่ยวกับบริษัทเล็กกลางใหญ่ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชม อย่างตัวเลขวันนี้นะครับก็คาดการณ์ว่านะจะมีคนที่ตกงานเพิ่มขึ้นสามล้านคน ของเก่าเนี่ยสามล้านแปดแสนคน ก็อาจจะเป็นสามสิบสามล้านครับ แล้วเงินกู้รอบใหม่ที่ให้ไปนี่ก็แสดงว่า อ่าของเก่าเนี่ยสามล้านแปด ถูกไหม ของเนี้ยสามล้านก็อาจจะมีการแบบว่าดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นแต่บางส่วนนะฮะ นะครับแต่บางส่วนครับแต่บางส่วนยังไม่ได้ดีขึ้นทั้งระบบ ถ้าต้องการมากกว่านี้ล่ะ นึกภาพออกไหมถ้าต้องการเหมือนเงินกู้จากภาครัฐมากกว่านี้สหรัฐจะยอมพิมพ์เงินขึ้นไหม ภาพออกไหมฮะถ้ายอมพิมพ์เงินขึ้นเดี๋ยวเราก็จะเช็คคือเราอย่าใช้ความรู้สึกว่าเดี๋ยวเงินจะเฟ้อพูดอย่างนี้ดีกว่าคือเงินเฟ้อทุกคนก็พูดได้ ถูกไหมครับเราต้องเช็คจากขาใหญ่ นี่พูดบ้านๆเลยนะ <laughs> เช็คจากขาใหญ่พูดกันในบ้านในบ้านคือเจ้ามือ นะครับแต่พูด ในระดับอบตระดับจังหวัดนี่นักลงทุนระดับจังหวัดเขาจะบอกว่า ต้องเช็คจากนักลงทุนรายใหญ่ คืออะไรนะง่ายๆกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไง เมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดหรือธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยพิมพ์เงินขึ้นพิมพ์เงินมากขึ้น ถ้านักลงทุนรายใหญ่เขากลัวว่าเงินจะเฟ้อเดี๋ยวเขาจะซื้อทองคำแท่งจริงๆ physical เก็บไว้ครับ เราดูจากตรงนั้นก็ได้เขามีความกลัวเกิดขึ้นหรือเปล่า และถ้าแย่งกันซื้ออีกมันก็ดันราคาทองอยู่ดีในอนาคต ของเดิมนะครับช่วงที่เกิดวิกฤตสิบปีก่อนหน้านี้นะครับเขาซื้อเฉียดเฉียด หนึ่งพันสี่ร้อย ตันนะครับ ผมจึงบอกว่าตอนนี้ยังดีอยู่กับทองถ้าภาพรวมมียาวๆหรือไกลๆเอง แต่เหมือนเดิมครับพอเราฟังอย่างนี้อ๋อตอนนี้ก็ซื้อได้แบบว่าถือยาวๆเลยนะครับนู่นนี่นั่นเลยเหมือนเดิมนะครับทุกวันจันทร์แล้วจันทร์จันทร์เนี้ยวันที่สี่พฤษภาคมเนี่ยนะครับ ผมก็ขึ้นคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับไปฟังตรงนั้นก่อนนะครับเพราะถ้าพูดแบบว่าเอาเนื้อเนื้อเลยนะนะครับ จริงๆมันสูงไป ต้องรอมันย่อหน่อยถึงจะได้เปรียบ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะท้ายคลิปก็จะมี อ่าเหมือนก็เดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้แล้วกันท้ายคลิปนะครับก็จะมีวิดีโอแนะนำไปเนี่ยก็พาไปดูกันได้ นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าอ่าตอนนี้ย่อย่อยังไม่เยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่พักฐานด้วยซ้ำไป มันเป็นการเล่นภายในอาทิตย์นี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดต่ำสุดของราคาบอกคร่าวๆแล้วแต่เดี๋ยวก็จะมีคลิปวิเคราะห์เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าลงมาถึงจุดไหนดีแล้วใช้น้ำหนักในการซื้อเท่าไหร่หมายถึงว่า ลงมาอีกซื้อเท่าไหร่ลงมาอีกซื้อเท่าไหร่เพื่อกดต้นทุนเราให้ต่ำเพราะเหมือนเดิมสเปรดตอนนี้หรือส่วนต่างของทองมันกว้างอยู่ใช่ไหมครับทีนี้ถ้ามันขึ้นไปเราก็ขายได้กำไรแบบเป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อย นะครับเหมือนเดิมมาที่คุยกันไว้อะตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วซื้อทองยังไงตอนนี้มันก็กำไรครับ ซื้อแล้วขายกำไรกำไรแต่ว่า เหมือนกับว่าถ้าซื้อหลับหูหลับตาซื้อยังไงก็กำไรแต่มันมวยวัดหน่อยไง เราอาจจะเป็นนักลงทุนบ้านๆก็จริงแต่เราก็คิดเป็นถูกไหมครับ แล้วก็จับจังหวะหน่อยให้มันถูกแล้วพาไปขึ้นเวลามันขึ้นแรงๆค่อยขายอย่างเงี้ย นะครับก็มันจะดีกว่ามีทรงมีเชิงกันนิดนึง แต่ทุ่มครึ่งนะครับตัวเลขประกาศตัวเลขตัวนี้พอสะท้อนออกมาอย่างเงี้ยคนตกงานมากขึ้น ตลาดหุ้นก็ไม่ดีพอตลาดหุ้นไม่ดี นะครับพอตลาดหุ้นไม่ดีเนี่ยมันก็ดีกับทองเหมือนเดิม แต่ต้องไม่ลืมครับมีสามทุ่มนะนะครับ President Lagarde speak แต่เป็นของ อี ซี บี พูดภาษาง่ายๆครับวันนี้ประธาน คุณลากาดนะครับชื่อลากาดเนี่ยเขาจะมีแถลง ในทางฝั่งยุโรปอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าตัวแดงขึ้นมาเลยครับคือมีความสำคัญมากวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไล่ตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึงสามทุ่มของทองออนไลน์นะครับ นะครับของทองออนไลน์เองยัง ยังไงก็ต้องตามดูต่อ ซึ่งจริงๆนะผมผมเข้าใจว่าตอนนี้ร้านทองที่เขาเปิดซื้อขายเนี่ยเขาอาจจะมีไลน์กลุ่มที่ซื้อขายกันนั่นแหละเนี่ยลองติดต่อร้านเขาดูฮะ แล้วทำถามดูเขาอาจจะไม่ public public คือไม่ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนะครับก็ก็อยากจะ คุ้นเคยกันคนในแถวร้านแถวบ้านอะไรก็ถามมาดูมีแบบนี้ไหมราคากลางคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยลองดูฮะ นะครับเผื่อมีคุณก็ได้ตามไปดูต่อเพราะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะผันผวนแล้วก็เหวี่ยงได้แรง นะครับสำหรับราคาทอง นะครับโดยภาพรวมจะเป็นอย่างนี้วันนี้ยาวหน่อยครับเพราะว่าเผื่อบางท่านแบบว่าอยากคลิปเดียวรู้เรื่องแล้วแล้วมันสำคัญจริงๆฮะ นะครับสำคัญจริงๆยิ่งยิ่งช่วงบ่ายเนี่ยผมไม่ได้อยู่ด้วยผมแค่วิเคราะห์ช่วงเช้าซึ่งจะตามมาหลังจากนี้นะครับวันถ้าท่านนะครับมีเวลาเนี่ยแนะนำนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีคลิป นะครับตามมาเนี่ยประมาณไม่เกิน เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงสี่สิบห้า นะครับกด Subscribe ไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งเตือน นะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะผมจะวางไว้เหมือนเดิมลิงก์ที่จะเป็นระยะกลาง นะครับไปดูว่าเออมุมมองระยะกลางจะเป็นยังไงต่อ นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับนะครับขออภัยด้วยวันนี้ยาวนิดนึงแต่ก็ต้องคุยกันนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้นะครับกับคลิปนะครับวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อน